สวัสดีครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gor Or For นะครับ ช่องที่สุ่มสกิน อาร์ วี และกิจกรรม อาร์ วี เดือดที่สุดในประเทศไทยนะจุดจุดนี้แล้วจ้า โอเค วันนี้นะครับเป็นวันที่หลายคนรอคอยคอรอยงอยงอยนะครับ พบกับกิจกรรมราคาแข้งเอ้ยทุยราชันแข้งสายฟ้า โอ้โห เตะกันให้ระเบิดนะวันนี้นั่นคือ Super Striker ของ Raz นั่นเองครับ เริ่มไม่แพงจบไม่รู้ไปส่องมาแล้ว ผลึกเพชร โอ้ผลึกเกลือชัดๆ โอเคครับ ก็วันนี้ก็สุ่มไปตึงๆนะ แล้วเดี๋ยวท้ายคลิปครับ ผมจะแถมสุ่มไอตัวอันดรูอินให้อีกหนึ่งหนึ่งทีด้วยนะฮะวันนี้ก็ขอบคุณคนคนดีคนเดิมนะฮะ นั่นคือพี่อะตอม เอส เอส Atomic ของเรานั่นเองนะ โอเค วันนี้เขาเดี๋ยวผมขึ้น ไอ จี ให้นะ โอเค แล้วก็ไหนๆเราเขาให้ยืมมาแล้ว เราก็ต้องขายของให้เขานะครับ อ่าเนี่ยเดี๋ยวขอขยายใหญ่นิดนึง คือนี่วันวันนั้นอะที่ผมเคยโปรโมทเสื้อไปนะ เออ วันนี้ผมได้รับเสื้อมาแล้วนะ นี่มารีวิว มันมีสองแบบนะ แบบฟอกกับแบบไม่ฟอก อ่ะ ให้ airtime เลยพี่อะตอม ไป นี่ เพราะว่าเอาคูปองเขามาระเบิด แปดพัน คูปองนะ เออ นี่ อันนี้เป็นเสื้อแบบฟอกนะ อืมเอ้ย เนื้อผ้ามันแบบโอเคมากเลยทุกคน อันนี้สารภาพว่าตั้งแต่ได้มาเนี่ยเพิ่งแกะครั้งแรกนะ เพราะว่ายังไม่ได้ว่างดูนะ นี่ แล้วก็เป็นลายแบบพี่ๆโปเตโต้เป็นการ์ตูนนะ เออ โอ้ยังเอา แล้วเสื้อฟอกเนี่ยผมบอกเลยนะ ใครหน้าตาดีนะ ใส่นะ โอ้โหกรีดการ์ดนะกิจถ้ากิจทีแมนดาวใส่นี่คือระเบิดนะฮะ โอ้โห พี่ปั๊บใส่นี่อย่างเท่นะ พอผมใส่ปุ๊บนะ คนเก็บขยะชัดๆนะ แต่มันเป็นแบบเสื้อแบบแนวนะ ไอเสื้อฟอกเนี่ย เออ ดีดี ผ้ามันดีมากเลยอะ่ะ โอ้โห แบบเหมือนแบบผ้าแนวแนวเสื้อวินเทจอะ่ะ ซึ่งมันคือก็คือเสื้อวินเทจตัวหนึ่งแหละ เวลาแบบเวลาผ่านไปราคามันก็คงจะ up นะครับ ก็คิดว่าผมไม่ใส่นะ ไอตัวเสื้อฟอกเนี่ย ยังไงผมก็เก็บไว้แน่นอนนะ นี่ส่วนอีกอันนึงลายเหมือนเดิมครับ อันนี้กล้องไม่ชัดเสียดาย ผมต้อง crop มา อ่านี่ ลายเหมือนเดิมทุกคน แต่ว่าอันนี้มันเป็นเสื้อสีดำ ดำจริงๆ ดำจริง ดำจังนะฮะ ซึ่งผ้ามันดีทุกคน เหมือนเสื้อยี่ห้อแพงๆเลยนะ เออ นี่ ใครที่อยากซื้อนะ เดี๋ยวผมขึ้น ไอ จี Potato Merchandise ให้ไปอุดหนุนเขาเยอะๆนะ เหมือนมีข่าวว่าเดี๋ยวเขาจะออกผ้าห่มนะครับ ก็รอก่อน เดี๋ยวถ้าผ้าห่มมาเดี๋ยวผมยืมมาโปรโมทเหมือนเดิมนะ โอเค มา หลังจากนั้นฮะหลังจากที่ขายของให้เขาเสร็จเรียบร้อยเราก็นี่เลย พบกับกิจกรรมของเราเหมือนเดิมนะก่อนไปรับชมฮะขายของตัวเองอีกนิดนึงร้านเติมเกม Gor Or For ขึ้น rate ให้จบใครอยากดู rate ก็ pause ดูไปไม่โกงแน่นอนทักมายอดเติมระเบิดระเบ้อเมื่อวานวันเดียวแสนห้าโอ้โหอะไรเด็กเด็ก อาร์ วี เขาจะเติมอะไรกันเยอะแยะนะไป พบกับราชันนะโอเคไปดูกิจกรรมกันเลยครับผลึกเกลือแน่นอนวันนี้คือละลายคูปองกันให้ดูแบบยับยับนะ แปดพัน คูปองพี่อะตอมจะเอาไม่ให้เหลือเลยนะแซวเล่นแซวเล่นเหลือก็ดีนะโอเคกติกามันก็เหมือนผลึกเพชรเหมือนเดิมนะครับ ก็เลือกหินแล้วเดี๋ยวได้หินสีลุ้งมาก็เอาไปแลกเกลือนะครับ รางวัลโอ้โห แปดเก้าดาวแปดเก้าดาวมันคือเก้าดาวทุกคน ของรางวัลแรกอ๋อมันมีแบบว่ารูปโปรไฟล์ต่างๆนานาก็ต้องเอาหมดนั่นแหละนะเพราะว่า ตามนั้นทุกคนอ่าสำคัญก็คือเลือก Raz Striker นะครับ ไหนอะติ๊กไงอะ อ๋อต้องกดแล้วใจเย็นๆนะอ่าโอเคยืนยันใช่ฉันจะเอาวันนี้ฉันจะแกจะต้องเป็นของฉันโอเค เริ่มต้นกันที่ แปดพันหกร้อยแปดสิบ คูปองฮะเดือดเดือดแน่นอน ไปดาวแรก ดาวแรกขอสามดาวนะ อ่ามันให้เราหนึ่งดาวเราไม่เอาครับเราอัปเกรดปกติทำไมอ่ะเออเสียดาวก็เสียดาวไปดิ โอเค ยังไงอ่าอุ้ย โอ้ my goodness แล้วมันได้สามดาวแล้วดันเป็นดันเป็นสีแดงนะฮัลโหล อ่ะเดี๋ยวอธิบายกติกาแบบคร่าวๆอย่างเงี้ยครับมันจะมีวงนอกกับวงในนะ อ่าเวลาคุณเริ่มครั้งแรกครับมันจะได้สุ่มดาววงนอกนะครับเป็นจำนวนดาวที่จะบวกกันเก้าอันนะ ส่วน ผลึกวงในครับเวลาคุณเริ่มด้วยสีไหนคุณต้องไปสีนั้นจนจบนะครับเอออันนี้บอกกันอย่างนี้นะโอเคแล้วถ้าคุณเกินสามดาวเนี่ย แนะนำให้สุ่มแบบเสริมเกราะนะครับเพราะว่าสุ่มแบบปกติเนี่ยมันมีโอกาสดาวแตกนะครับโอ้โหดันดันแบบเอ้า ดวงดีเฉยพี่ตอมโอ้โหเพิ่งเพิ่งเสียไป หนึ่งบวกกับเก้าเสียไปสิบคูปองได้มาสี่ดาวฮัลโหลเฮ้ยอันนี้คือ จี เอ็ม เขาเริ่มแอด ไอ พี ผมเป็นแบบ ไอ พี หน้ามานะให้แบบดูให้เล่นให้ทุกคนดูแบบเฮ้ยมันถูกมันถูกมาเล่นตามอะไรอย่างเงี้ยนะเออก็ตามความเสี่ยงครับทุกคนไป เดี๋ยวขออนุญาต เออไม่ต้องรับรางวัลสิไปไปกันยาวๆนะครับแบบไม่ข้ามนะเสริมเกาะไปรัวๆครับ ยืนยันจะใช้เออไม่ต้องแสดงอีกไป แกะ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  โอ้ เพชรเพชรไม่สีแดงเราไม่ต้องลุ้นนะโอ้โหได้ผลึกเกลือครับอ่ะแล้วผลึกเกลือนะครับจะมาแลกอะไรได้บ้างรูปโปรไฟล์เนี่ยต้องโดน อ่าอีโมจิต้องมาท่าเต้นต้องมีฮะแล้วก็ ไอ ดี นี้คือ skin เขาแน่นๆอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็เป็นคัมภีร์ขั้นสูงครับผม เฮ้ยเศร้าใจนะ Let's go เก้าสิบเก้า คูปองนะครับดาวที่ห้าเนี่ยอยู่ที่สี่ร้อยเก้าสิบเก้าคูณสี่นะโอเค ไปเดี๋ยวขึ้นให้เพราะว่าดาวแรกอะผมไม่รู้ดาวหนึ่ง สอง สามเนี่ยผมไม่รู้ผมรู้ตั้งแต่ดาวที่ห้านะครับเพราะว่าคนมันดวงดีนะครับเดี๋ยวขึ้นแล้วเดี๋ยวขึ้นแบบ ขึ้นแพ็คขึ้นอะไรอย่างนี้ให้ด้วยนะโอเค แต่กิจกรรมมาอย่างเงี้ยมาแบบ ห้าพันเก้าร้อย นะถ้าหนักๆนะครับอุ้ย ดวงดีจังวะพี่อะตอม โอ้โหไปดาวที่หก อันนี้กี่ครั้งห้าครั้งครับหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าคูณห้าครั้งนะดาวที่หกไป แดงเลยแดงโอ้ยมันเลยแดงไป โอ้ยโอ้ยปิดได้หนึ่งอันก็ปิดไปนะครับก็คือไม่มีอะไรมากครับมันก็แบบว่าหลอกล่อเราแหละครับ ไม่ได้สีแดงหรอก แอบลุ้นเฮ้ย เฮ้ยทำไมทำไม เอส เอส Atomic วันนี้เขาเขามาจังอะ ไอ ดี นี้ฮัลโหล เติมไป แปดพัน คุณจะใช้ หนึ่งพันแปดร้อย ไม่ได้นะคุณอะตอมนะ หนึ่งร้อยหกสิบเก้าคูณหกครับดาวที่เจ็ดนะโอ้ เอ้ย โอ้โอ้โหเกือบถึงแดงแล้วมา โอ้ยไป โอ้โหวันนี้ ช่วงนี้ดวงขึ้นเว้ย โอ้โห ไปเอาอีก เออ เอาแดงอีกเอ้ยแดงจริงเอ้ย อะไรวะ เฮ้ย โอ้ไม่ใช่แล้วกูว่าไม่ใช่กูแล้วเฮ้ย โอ้โอ้ไม่ฝันนะอือตายตายตายเราขายของให้ลูกค้านี่คือ Garena รักนะ Garena เนี่ย ถ้าแกมาเป็นสปอนเซอร์ฉันนะฉันขายตรงแบบ hard sell เลยโอ้โห เฮ้ย พี่ตอมหมดไปพันพันคูปองนะเล่นได้ถึงดาวที่แปดแล้วนะ จริงป่าวะเนี่ย นี่ตัวจริงป่าวเนี่ยอีนึกว่าแดง ไป โอ้มันหลุดไปม่วงตลอดเลยอะมันเหมือนแบบจะหยุดให้เราที่แดงแต่ว่าฉลับไปม่วงฮะ ไปไกลฮะอันนี้ไปไกลครับ เฮ้ยไปโอ้โหผมนึกว่าผมกดรับรางวัลนะแต่ต้องตั้งใจกดดีๆก่อน โอเคแล้วขอสองดาวเลยได้ไหม ไอ้ครั้งเนี้ยไม่เป็นไรช่างมันยังไม่เป็นไรแต่ว่าครั้งต่อไปขอสองดาว เออช่างมันอันเนี้ย สองดาวเรื่องเงียบเพื่อนสองดาวเพราะมันอะสีแดงอยู่แล้วสองดาวเรื่องเงียบเพื่อน ไป อุ้ย ดาวเดียว โอ้โห สองร้อยเก้าสิบเก้าคันนี้ สองพันเจ็ดร้อย นะ ก็ โดนไป ห้าพัน แหละผมว่า ดีใจทำไมวะตอนแรกนะ เกลือจัด เออ เอาให้ เอาให้ได้สีแดงเร็วๆพอแค่นั้นนะครับ อือหือยังครับ มัน มันจะมาสีก่อนนะ เราลุ้นสี แดง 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 อืม หยุด อืม แล้วโอ้โห มีหมุนเลยด้วยนะ นี่ คน คนดีคนเดิมมานะฮะ กอฟอคนดีคนเดิมมาแล้วนะ โอ้ แต่ว่าดวงดีตอนแรกๆไปเยอะเหมือนกันนะ โอ้โห โอ้ my goodness ผมว่าราคาเหมาตอนเนี้ย ผมว่ารอบนี้ หกพัน นะ เออ แต่ว่าเดี๋ยวดูละ ดูที่พี่ ดูที่พี่ตอมโดนนะ อืม อืม ยังไง ยังไง ไม่แดงอีกเหรอ เฮ้ย มันจะการันตีแล้วเฮ้ย เฮ้ย โอ้โห ไปการันตีไปตึงๆ สองพันเจ็ดร้อย ขั้นนี้นะครับ ไม่ไหว ไม่ไหวจะเคลียร์ อ่ะ แล้วก็ขออนุญาตแลกนะครับ แลกรางวัล รูปโปรไฟล์ อีโมจิ นะครับ มีอะไรท่าเต้น โอ้โห ต้องมี ยังเหลือผลึกเกลืออีกพันกว่า อ่ะ พี่ตอมมาแลกเองนะ สามร้อย ใช้ โอ้ ยังไงก็เหลือครับ อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวไปแลก ไปแลกไปให้เขาเลย บริการ เรา บริ เราบริการเขาไปด้วยเลย แลกเสร็จนะ ผลึกยังเหลืออีกห้าร้อยกว่านะ คุณกาลิน่า คุณต้องเอาแบบ ของที่มันใช้ประโยชน์ได้มาให้แลกตรงนี้บ้างนะครับ ไม่งั้นคนที่สุ่มสกินเยอะอะ เขาเป็นลูกค้า วี ไอ พี คุณ เออ คุณต้องแบบเอามา เอาอะไรมาให้เขาเล็กๆน้อยๆนะ เออ ฝากกาลิน่าไว้ตรงนี้นะจ๊ะ โอเค ไป part ต่อไปครับ เราไป ยังไงดี สุ่มแล้วสุ่มอีกดิ เดี๋ยวค่อยรีวิวทีเดียว นี่กิจกรรมนี้เลย นี่เลย ต้องโดนอีกพี่อะตอม กิจกรรมนี้มันอีก สองพันเก้าร้อย ใช่ไหม แต่ไม่ถึงอยู่แล้ว ถ้าดวง ถ้าดวงดีๆ อย่างพี่อะตอมเปิดมาอย่างนี้นะ โอเค โอ้ สามพันหนึ่ง โอ้โห เมื่อกี้ เมื่อกี้น่าจะโดนไปประมาณ แปดพันหก แปดพันหก ลบ สามพันหนึ่ง แปดพันหก ลบ สามพันหนึ่ง ห้าพันห้า โอ้โห แล้วมาโดนอันนี้อีก โอ้ หมดตัว ดวงดีแบบหมดตัวครับผม ไป ข้ามแอนิเมชันนะครับ เพราะว่าสุ่มแบบเต็มๆเนี่ย ไปดูได้ที่คลิปของผม อันนี้แถมให้ เป็นเครดิตแบบให้เด็กเกาะเบาะดูนะครับ ไป โอ้โห ไม่ข้ามดิเออเด็กกบต้องรอแอนิเมชันนิดนึง เออโอเค ส่วนใครอยากดูรัสนะก็ข้ามไปดูตรง part หลังได้เลยรีวิวอันนี้มันถ้าอยากดูความเกลือติดตามกันต่อไปซีรีส์ที่สองฮะโอ้โหโอ้โหเรียบร้อยกาลิน่าเขาจะไม่ให้แบบว่าคนเหลือกันไปเที่ยวปีใหม่เหรอเออไม่เหมาหนึ่งช่องยังไงดี เอา ไปผลึกเพชรไปผลึกเพชร ไปเพชรบุรีโอ้โหไปหินนาคอสไปอีก ยังไงตาอัญเชิญฮีโร่อีกครับผม อ่าสองครั้งขอได้นะเอาไปเลยจบๆอ่าได้ไหมแล้วมันจะคิดยังไงอ่ะห้าสิบเก้าคุณคิดยังไงอ่ะ ผมงงนะเนี่ย ยังไงอ่ะแล้วคุณเอาผมไปห้าสิบเก้าแล้วคุณก็ออกวงนอกเลยยังไงอะไรวะเฮ้ยเฮ้ยโอเคครับไป ไอ้กิจกรรมเนี้ยมีใครมีใครดวงดีบ้างแบบแบบที่แบบได้แค่วงสองวงแรกอะไรเงี้ยมีบ้างไหมอยากรู้ โอ้ไม่ออกครับผมไม่ออกออกแล้วเอาอะไรกินใช่ไหมเออไอไออุกกาบาตบอกไม่ออกออกแล้วจะเอาโบนัสไหนจ่ายพนักงานเนอะ เออไม่เหมาอีกหนึ่งไม่เหมาอีกหนึ่งโอ้โหเฮ้ยไอดีหน้ามาไอดีหน้ามาคุณต้องให้ดีๆเออไอ โอ้ยมันเลยโอ้ยโอ้โหมันหยุดให้มันหยุดให้แบบให้คิดนะหยุดให้คิดนานนะ โอ้โหมันหยุดแบบแต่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 ต่อแอบกวนเหมือนกันนะไอตอนสุ่มจังหวะนี้นะครับนั่นไงลูกแก้วแดงนะลูกแก้วเพชรแดงเพชรแดงอย่าอย่าออกเออแบบนั้นแหละที่ต้องการคือแบบนั้นเออแล้วไอเอฟเฟกวิ่งอย่าเอา skill นะไปล็อกเลยเออ โอเคทุกคน เอเอตอมิกเราจะเหลือจะเหลือคูปองไปสุ่มอะไรปีใหม่ไหมเรามาลุ้นกันนะครับ เหงา โอ้การันตีแต่เดี๋ยวบวกให้สองกิจกรรมใช้อะไรเป็นไงบ้างนะ ไปหินนาคอสอยากได้อีกมาอีโวเลเวลแปดอีโวเลเวลแปดแล้วค่ะหินนาคอสลุ้นอันนี้ ประหยัดไม่ไปไม่ประหยัดครับผมพี่กาลิน่าบอกว่าขอโบนัสนะจ๊ะขอตังไปจ่ายค่า เอ ไอ ซี หน่อยจ้าโอเค ได้รับอันดรูอิน ตึงตึงโอเคครับผม ไป เราไปรับ skin แบบฉ่ำๆนะมาอันดับแรกครับเรามารับ Raz Super Striker กันก่อนเลยนะโอ้โห ตีลังกาเตะบับเข้าไปนะโอ้โห ช่ำช่ำ ช่ำช่ำฮะ very good เออโอ้โหโรนัลดินโญ่ชัดๆแล้วมีกรอบนะครับอือหือเต็ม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  ต่อไปเราขอรับรูปโปรไฟล์นะครับ แล้วก็จะมีอีโมจุอีโมจิอีโมจะอยู่ไหน นี่ท่าเต้นเดี๋ยวเดี๋ยวไปรีวิวให้นะครับท่าเต้น โอเคพอท่าเต้นเสร็จ อีโมจิไปใส่ให้ดูก่อนเลยอีโมจิเดี๋ยวหาไม่เจอครับผม นี่ โหอย่างเหมือน ผมทำอย่างเหมือน นะฮะตามนั้นไปอีโมจินะ อ่าต่อไปก็เป็น ไปรับของอันดูอินก่อนนะโอเค โอ้โหโล่งใจดีนะมันส่งจดหมายมาให้ฮะพอเราเคลียร์จดหมายเออ นึกว่าต้องไปตามหากาลิน่าอีกแล้วกู โอเค รับ skin อันดูอินครับปุ๊บปั๊บไปนะโอ้โห สอง skin ไปตึงๆนะครับแหม ไปเดี๋ยวเรามาเซตโปรไฟล์เป็น Raz Super Striker ก่อนนะครับ นี่อันนี้เป็นรูปหน้าโปรไฟล์ Raz Super Striker นะครับซึ่ง มันตึง มันตึง อันนี้คือดี โอ้โห ดูดิ มีไฟออกเท้าครับ ฟุบฟับ ฟุบฟับนะฮะ แล้วถ้าเกิดตั้งเป็นรูปภาพมันจะเป็นยังไง มาดูสิ โอ้โห โปรไฟล์ก็แน่นๆนะฮะ แน่นๆ บอกเลยว่าสาวกรี๊ดแบบแน่นๆนะฮะ เออ ใช้ได้ใช้ได้ โอเค แต่ว่าผมชอบ ถ้าให้ผมชอบ ผมชอบน่าจะเป็นแบบโมเดลมากกว่านะครับ โอเค ก็หมดกันไปแล้ว อ๋อ เดี๋ยว part ต่อไปครับ เป็น part รีวิวสกินราสนะ โอเค อ่ะ เขาขาดแค่ไซตามะนะ ไม่เป็นไร รีวิวกันเร็วๆนะครับ สกินที่มีเอฟเฟกต์นะครับ สกินแรกนะครับ เป็นฟอร์สไบรัสนะครับ เอาลูกแก้วแดงไปแลกได้เลยจ้าต่อไปครับ เป็นรัสมวยไทยครับ การต่อสู้คือการฝึกฝนนี่ แล้วก็นี่น่าจะมีชุดแต่งสีเขียวแล้วด้วยนะครับ ปักเข้าไปครับนี่จริงด้วย ชุดแต่งเขาเป็นสีเขียวแล้วด้วยนะครับ คุณเอสเอสตอมิกอ่ะโอ้โหไม่ธรรมดาอยู่แล้วคนนี้ แล้วก็ต่อไปนะครับ เป็นไซเบอร์คอนน็อกเอาครับปักปักปักผมไม่ค่อยชอบเล่นนะ เสียงมันแหลมๆ โดนกับไม่โดนอ่ะ มันต่อยโดนกับไม่โดนมันเหมือนค่อนข้างเหมือนกันเกินไปนะครับ นี่พอเป็นไซเบอร์แล้วก็เป็นแฮกบีเดอร์ฮะ โอ้โห แล้วก็มันจะมีชุดแต่งสามสามสีนะครับ อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าโอเคยังขาดอยู่นิดหน่อยนะครับ แล้วก็เป็นไซตามะไม่มีเอฟเฟกต์นะครับ ต่อไปเป็นไลออนโบนะครับ เออ ไปเป็นหมัดสายฟ้าเลยจ้า โอเค แล้วก็เป็น โอ้ยก่อนเป่ายิงฉุบออกกระดาษไปเลยจ้า บับเข้าไปนะ โอเค เรียบร้อยครับจ้าจริงจาของเราเนี่ยนะ ก่อนจ้าจริงจานะ และก็มาใน skin สุดพิเศษของเราวันนี้นั่นคือโรนัลดินโญ่ Super Striker ยาฮูนะฮะ โอ้โห ยิงตัวกิกี้แตกไปเลยครับผม ตึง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 ไปดูท่าเต้นกันก่อน โอ้โห เดี๋ยวนี้มันมีอะไรรีวิวเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับ นี่เลี้ยงบอลครับ นี่เดาะตะตะตะโอ้โห แล้วก็มียิงเข้าไปครับ ยังไง ยังไงพี่ นี่เดาะปะโพะพะ แล้วก็ซัดเข้าโกไปครับ อืม เรียบร้อยนะ โอเค ไปสวมใส่แล้วก็ไปรีวิวกันเลย อันนี้นะครับเป็นโมเดลของ Raz Super Striker นะ นี่เลี้ยงบอลติดเท้ากันปึ๊บปึ๊บบอลเป็นเหมือนเหมือนเลี้ยงลูกวอลเล่เลยนะ เออ โอเค ไปเราไปพร้อมไปเป็นแบบความพร้อมรีวิวก่อนฮะ
ฝากดูแลป้อมด้วย
นี่ โมเดลเนี่ย ก็ Mythical Myth Mythical นะฮะ ก็สวยอยู่แล้วแหละนะ เออ เดี๋ยวอ่าน Mythical เดี๋ยวเด็กเด็กอิงได้ครับผม อ๋อ อันนี้เหมือนเขา เขาเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรวะ เซตให้ skill มันเห็นอย่างงี้ใช่ไหม โอเค อันนี้ โอ้โห skill สองผมชอบแบบชอบมากเลยนะสำหรับ skill สองนะ ให้ผ่านจัดๆนะฮะ skill สองนี่คือเป็นการเตะลูกบอลไปครับ ลูกบอลแบบ เตะลูกบอลแบบสึบสะเข้าไปครับ บับเข้าไปนะ โอ้โห เดือดจัดนะฮะ นี่การต่อย passive ท่าหนึ่งนะครับ เป็นการแบบ overhead ฮะ อ๋อ มันพูดด้วย overhead กลัวไม่รู้ฮะ กลัวคนไม่รู้นะ นี่ แล้วก็ดูการต่อย passive กลับหลังครับ เป็นแบบกระโดดขาคู่ชุหลีนะฮะ คลิกนะ เออ นี่เป็นไง เตะธรรมดา นี่ อ่ะเขาเรียกว่าอะไร จระเข้ฟาดฟาดหางแล้วก็เข่าฮะ เตะธรรมดาจระเข้ฟาดหางแล้วก็ แบบขาคู่อึสเข้าไปนะ โอเค อันนี้ overhead จบแล้ว ต่อไปครับเป็น skill ไถนะ มันทำท่าไงอ่ะ เออ กระโดดตีลังกาอย่างเงี้ย อยู่ๆก็อยู่ๆคุณก็กระโดดตีลังกาไปเหรอ แล้วเป็นเสือนะ แรม เออ ตีลังกาเหรอ ตีลังกากลับหลังเพื่ออะไรวะ overhead overhead แบบ go อ๋อ แบบทำประตู go ก็นี่ แล้วก็จะพลาดไม่ได้เลยกับท่านี้ครับ ท่า warp นะครับ นี่เดาะบอลกัน ตึกตัก ตึกตัก โอ้โห แล้วก็คือโรนัลดินโญ่อ่ะ เฮ้ย โอ้เพิ่งสังเกต สวยนะ สวยแบบสวยมากเลยอ่ะ สวยแบบสวยแบบคลั่งไคล้เลยอ่ะ ร้านระเบิดอีกแล้วตู บับเข้าไปครับ โอ้โห แล้วก็เดินเลี้ยงบอลอีก จะเต็มเกิน พี่ก็เต็มเกินกาลีน่า ไม่พักให้คนเขาหาเงินหาทองมาเติมเลยเลยโอเค หมดไปฮะสำหรับคลิปวันนี้นะ ยาวอีกแล้ว ถ้าชอบไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ หนึ่งหมื่น Subscriber ภายในปลายปีนะ ฝากด้วยช่องตุ่มตึงขนาดนี้ไม่ซับไม่แปลกแล้ว โอเคครับ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย